ไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด กันบ้างครับที่ได้ส่งกำลังพลจากโรงพยาบาลค่ายเมงลายมหาราชร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่ช่วยดูแลสุขภาพเบื้องต้นและตรวจรักษาโรคทั่วไปให้กับคณะครูและนักเรียนของโรงเรียนบ้านแซววิทยาคมอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายตลอดจนประชาชนทั่วไปที่ไปร่วมพิธีส่งมอบการปรับปรุงอาคารนาฏศิลป์ห้องคหกรรมเครื่องคอมพิวเตอร์อุปกรณ์กีฬาและสิ่งของอื่นๆในโอกาสที่นายสุประชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สองในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานเพื่อสนับสนุนโครงการกองทุนการศึกษาวุฒิสภาเป็นประธานในพิธีส่งมอบการพัฒนาด้านกายภาพแก่โรงเรียนบ้านแซววิทยาคมเพื่อพัฒนาพื้นที่และสร้างสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอนอันเป็นการวางรากฐานและพัฒนาการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนในชุมชนครับ